สนับสนุนผู้พิทักษ์โดยเดตเตา High Performance for Men สวัสดีครับที่บ้านน้ำพุในเขตอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์มีเด็กอยู่ประมาณสามร้อยคนครับและเนื่องจากเป็นพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารระบบการเรียนการสอนของเด็กที่นี่แตกต่างจากในเมืองอย่างไรบ้างพักสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามครับ
โรงเรียนบ้านน้ำพุ ตำบลเขาโจด อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี ก่อตั้งขึ้นเพื่อมอบโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับเด็กกะเหรี่ยงที่นี่เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันมีนักเรียนประมาณ สามร้อย คน ด้วยเพราะการเดินทางที่ไม่อำนวย และหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ห่างไกลกัน จึงเปิดห้องเรียนสาขาไปตามหมู่บ้านอีกสองแห่ง คือห้องเรียนสาขาบ้านไกรเกรียง และห้องเรียนสาขาบ้านเขาเหล็ก
โรงเรียนบ้านน้ำพุได้ขยายโอกาสทางการศึกษาจนถึงม สาม ม สาม รุ่นแรก จบ การศึกษาปริญญาตรีหลายคน และกลับมาราชการเป็นครูเป็นหมอ เป็นตำรวจ และเป็นอื่นๆ ที่สามารถมา พัฒนาบ้านตัวเองได้
ทีมงานผู้พิทักษ์พบกับว่าที่ร้อยตรีพิเชษฐ์ทองนาวา หรือครูพิเชษฐ์หลังจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยศิลปากร เขาเลือกสอบบรรจุเข้ามาในโรงเรียนแห่งนี้ แม้จะเผชิญกับความยากลำบากและห่างไกลจังหวัดสตูลบ้านเกิดมากว่าพันกิโลเมตร
เรื่องกังวลอันดับแรกเลยเรื่องความลำบากว่าจะอยู่ได้หรือเปล่า คือไม่ใช่ว่าทำงานได้หรือเปล่า แต่ถามว่าจะใช้ชีวิตได้อยู่หรือเปล่า กับสิ่งที่เราเคยเป็นอยู่กับสิ่งที่เราจะเจอใหม่ก็คือที่นี่ ซึ่งพอวันนี้พอมาเจอจริงแล้วก็รู้สึกว่า ตัวเองอยู่ได้
ครูพิเชษฐ์ยอมรับว่าการมาเป็นครูที่นี่ทำให้รูปแบบการดำรงชีวิตทั้งหมดของเขาเปลี่ยนไป ด้วยเพราะสภาพพื้นที่ที่บังคับให้เขาต้องตัดขาดจากโลกภายนอก
คือคือตอนนี้อยู่กับโลกออนไลน์ วันละหลายชั่วโมงนะหมายคือว่าติดโลกออนไลน์คือตั้งติดเฟซติด เฟซบุ๊ก ติดเว็บบอร์ด แต่พอมาอยู่นี่แรกๆมันก็ยังยังปรับสภาพไม่ได้ มันก็ยังติดอยู่อะครับเหมือนเรื่องว่าพอเราขาดแล้ว ชีวิตประจำวันเราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรก็หมายถึงว่าอยู่อยู่ได้
วันนี้ครูพิเชษฐ์พาทีมงานผู้พิทักษ์ไปเยี่ยมห้องเรียนสาขาบ้านไกรเกรียง ที่อยู่ห่างจากโรงเรียนบ้านน้ำพุถึง ยี่สิบ กิโลเมตร ที่นี่มีนักเรียนประมาณ สี่สิบ คน วันนี้ครูเกือบทั้งหมดไปราชการ ครูพิเชษฐ์จึงเข้าสอนและตรวจการบ้านให้กับเด็กๆด้วย
มันไม่ถูก
แม้ความยากลำบากจะเป็นอุปสรรค แต่เรือจ้างลำนี้ก็ยังคงทำหน้าที่เป็นผู้ให้โดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย
เป็นผู้พิทักษ์ ผู้ปกปักและปกป้อง เป็นผู้คุ้มครองแม้ปิดทองหลังองค์
ชาวกะเหรี่ยงที่บ้านน้ำพุเป็นอีกสังคมหนึ่งซึ่งมีอยู่ในประเทศไทย พวกเขาดำเนินวิถีชีวิตแบบพอเพียง
ฟ้าดินส่งเขาให้เกิด
และอยู่อาศัยแบบพึ่งพากันและกัน พบกับรายการผู้พิทักษ์ได้ใหม่วันพรุ่งนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที
คำเมือง
วันนี้สวัสดีครับ